เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมมันมาเยอะจังครับทุกคน เจ็บปานตายครับผม เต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 ช่ำขอบคุณดาวยี่สิบดวงครับทำไงถึงเป็นนักแข่งก็เล่นให้เก่งครับแล้วก็ มีทีมแล้วก็ลงแข่งนะครับ อยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ขวามือผมเนี่ย เต็มหัวนะทุกคนนะ ช่ำนะครับผมขอบคุณดาวอีกสิบตัวนะครับตายอย่างมีสไตล์ใช่ครับผม สู้สองควงได้สบายอยู่แล้วนะครับ อยู่ข้างบนซะด้วย ล่าสุดจะปาระเบิดใส่ผมแล้วนะครับ มันก็อยู่แต่ข้างบนนั่นแหละทุกคน ลงไม่ได้หรอกนะครับลงก็ตายครับ เก็บบอลลูนดีกว่านะครับทุกคน เอ็ม พี ศูนย์ไม่ใช่ ยู เอ็ม พี เออใช่ มันเห็นผมปะวะ เสียเวลาครับผม วัดกันเลยนะ ใจแม่งได้เหมือนกันนะทุกคน ขอบคุณดาวสิบแปดดวงครับ ที่หนึ่งสักสามตาติดหน่อยฮะ จัดไปครับผม ใจมันก็วัดเหมือนกันนะ แต่ไอ้วอลผมเร็วนะฮะ ไม่งั้นตาย ผิดนะครับ ความจำผมน่าจะดีละ ไป อัพเลเวลปืนกัน ไม่ได้เดี๋ยวเล่น เอ็ก เอ็ม แปด ดีกว่า มีตัวนะครับผม เฮ้ย ลากหัวง่ายเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันลากง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ เอ็ม พี ผมกลับมาออนไฟนะเนี่ย คนดู กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เฮ้ย ปืนห่าอะไรวะเนี่ยทุกคน สองนัดเลือดหายเลยเหรอ เกินไปหรือเปล่า คือแบบว่าเกาะสี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยช็อตนี้ อ๋อ ปืนใหม่ครับทุกคนนะฮะ แม่งแรงแบบแรงจริงอะชามครับผม รู้จักปืนรูดดิมบูลากหัวเปล่า แม่งปืนไอ้นี่แม่งแรงมากครับทุกคน สองนัดเลือดหายเลยนะครับ ไม่แรงแรงแรงจริงทุกคนนะครับ แม่งมาสองซะด้วยนะประเด็น วี เอส เอส มันมาสองเอ้ยอย่ายิงดิ ไอ วี เอส เอส ไอเด็กบ้า แม่งมาสองครับ ตั้งหลักก่อนทุกคนนะฮะ ชำครับผม ถ้าเป็นลูกซองอะได้อยู่ ปืนลูดมันแบบไม่ไหว สู้ยาก ชิเมโจไดนะครับ แม่งเดินคู่กันด้วยนะประเด็น เองก็ห้าวเกิน อุ้ยชักแม็กโคตรเร็วทุกคน รู้จักปืนรุ่นดิบบูนัม number one หรือเปล่าอ่ะผมว่าผมต้องมาเล่นปืนรุ่นยาวๆแล้วแหละ โดนลุมมาทุกคน รู้จักปืนรูดสายจุกระดับโลกเปล่าคนดู มาสองก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> ฮะ เองจะออกโคโน่ทำไมอ่ะวัยรุ่น <laughs> ชามายิงหัวโคตรมันนะ mp40 ขนาดไม่ได้ลั่นเร็วนะเนี่ยทุกคนนะครับ ขนาดลั่นแบบเบบีเบบีนะเนี่ยลั่นโคตรเร็วนะฮะ ชอบนะครับ มีเสียงรบกวนเสียงอะไรครับผม ชิชิเบชิเมโจไดเลยทุกคน <coughs> มันเป็นเสียงพัดลมนะฮะทุกคนอาจจะมีรบกวนนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโทรศัพท์จะกระตุกนะฮะ ใช่แล้วนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ชุดสวยจัดเออผมแต่งตัวสไตล์เนี้ยเท่จัดนะทุกคน เก็บของเก็บของจ้า สวย เฮ้ย เย็ด เฮ้ย สเต็ปปืนรูดผมกลับมา on fire ว่ะทุกคน เฮ้ย ผมต้องเล่นปืนรูดเหมือนแต่ก่อนแล้วแหละนะฮะทุกคนนะ เฮ้ย สามนิ้วโคตรตอบโจทย์ฮะ ปืนรูดอ่ะ อ้าว เรียบร้อย ตาย เฮ้ย ขนาดไม่ได้เล่นลั่นเร็วนะเนี่ย สวยดีสวยเลยนะฮะ เฮ้ย ปืนแม่งจะดีดเข้าหัวอย่างเดียวเลยนะ ปืนกระชากจัดอ่ะ เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย โคตรเวอร์ครับ ผมเริ่มชอบใจปืนรูดผมแล้วอ่ะ รู้สึกว่าเล่นแล้วมันคันไม้คันมือนะฮะทุกคน ผมวิ่งเท่าไหร่ครับ ประมาณเจ็ดสิบห้าครับผม อย่างมันนะ ปืนรูดตอบโจทย์ผมมากเลยตอนนี้ รู้สึกเริ่มเริ่มชอบนะฮะ กลับมายุคดรีมบูบุกเบิกเลยนะ ปืนรูดเนี่ย ลูกซองก็ลูกซองอ่ะ <laughs> เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยตอนจุกเนี่ยแหละฮะทุกคน เออ เล่นปืนลูกผลถมจุกเป็นนะ เวลาเล่นปืนลูดอ่ะ จุกช่ำเลยนะฮะทุกคน สวยนะครับผม มา